ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Final Walk of the Face Men Thailand Season 2
ขอเสียงปรบมือให้กับ mentor และ master ของเราค่ะ
Yeah.
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถอดแว่นไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
คะ
มองไม่ค่อยเห็นแล้วครับ เมื่อกี้ก็ตกบันไดแล้วครับ
<laughs> เป็นการทักทายที่ดูมีมิตรจิตมิตรใจกันมากเลยค่ะ
เป็นการแสดงทั้งหมดค่ะ
ค่ะ master
ครับผม
ไปเลยลูกอองตวนไปเลยลูก
ครับผม
ไปเลยลูกไป
ค่ะ
เรามาเริ่มที่คนแรกเลยดีกว่าครับ mentor โทนี่ครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่เต้มากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณมากๆ ผมลงไปกราบได้ไหมครับ
โอ้โห
ไม่แรงไปถูกไหมคะ
อย่างนั้นเหรอ
แปลว่าซีซั่น2รับใช่ไหมไอซีซั่น3รับใช่ไหมคะ
ค่ะ
รับทุกซีซั่นหลังจากนี้ไปครับ
ว้า
โอเค
ถ้าให้โอกาสผม
แล้วเดี๋ยวจะเป็น master ให้นะ
วันนี้ก็อยากจะให้ทุกคนมาสนุกด้วยกันครับสำหรับโชว์ที่เราทำขึ้นมาวันนี้เราก็อยากจะให้ทุกคนเต็มที่แล้วก็ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็ลุกขึ้นมาสนุกด้วยกันครับ
ค่ะ มาถึง mentor ซอนยาค่ะ วันนี้ทางเราทำการเปิดไพ่มาหรือเปล่าคะ mentor
เปิดครับ
แน่นอนค่ะ เมื่อเช้านี้นะคะ ดิฉันก็อาหารเช้าก็คือต้มเลือดหมู
และเลือดหมูมักเป็นพิษครับ
นะคะ ค่ะเตรียมตัวพร้อมค่ะ จริงๆ ทุกทีมอ่ะน่าสนใจมากแล้วแต่ละ character ของแต่ละ mentor เนี่ยเห็นได้ชัดในโชว์วันนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
อย่าพลาดแม้แต่วินาทีเดียวเนาะค่ะ
มาถึง mentor หมูครับ เป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของ The Face ที่ชนะถึง 5 ครั้งติดต่อกันครับ
โอ้โห
เป็นยังไงบ้างครับ
เกรงใจ master เขาบ้างครับ
<laughs>
<laughs> ก็จริงๆ ก็ต้องบอกว่าเป็นซีซั่นที่สนุกมากนะครับ ก็จริงๆ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกับทั้ง mentor ซอนยาแล้วก็ mentor โทนี่ด้วยนะครับเป็นซีซั่นที่เรียกว่า
ครับ
เหมือนว่าจะแก่ไปอีก 5 ปีแต่แก่กว่า 5 ปีแก่ไปนี้ไม่ไหวแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่ามันเหนื่อยจริงๆ ซีซั่นนี้ทางต้องบอกว่า คนนี้อยากจะขอบคุณคุณเต้คนนี้ไม่อยากขอบคุณเลย เพราะว่าจัด challenge ชนิดที่เรียกว่า ไม่ได้คิดถึง mentor เลยแต่ละอันมันยากชนิดที่เรียกว่า
เซลล์สมองแตก
เซลล์สมองแตกทุกอันก็ฝากFinal Walk Show ของเราทั้ง 3 คนในวันนี้ด้วยนะครับ ก็ทำจัดมาอยากจะให้แฟนๆ The Face ทุกคนสนุกแล้วก็มีความสุขไปกับโชว์ของเราครับ
และมาถึง master ของเรานะคะ ในบทบาทของการเป็น master ครั้งนี้ พี่ลูกเกดรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็สิ่งแรกเลยต้องขอบคุณนะคะ คุณเต้ด้วยนะคะที่ยกระดับนะคะ ไม่ต้องเครียดแล้วค่ะนะคะซีซั่นนี้คือสบายๆนะคะ ไม่ได้รู้สึกเครียดเลยนะคะ เพราะไม่ได้ต้องมาแข่ง แต่ว่าบทบาทเนี่ยมันก็มากกว่าเดิม เพราะว่าอยู่ทุก Master Class อยู่ทุกแคมเปญแล้ว Master Class เนี่ยพอน้องๆเนี่ยได้ออกจากการโดนคัดออกแล้วเนี่ยแต่เขายังอยู่ใน Master Class เพราะฉะนั้นทุก Master Class เนี่ยจะต้องมานั่งสอนเด็ก 18 คน ทุกสัปดาห์เหนื่อยค่ะ
ค่ะ
บางวันอยู่ถึง 4-5 ทุ่มค่ะ เพราะว่าพอเด็กเขาแข่งกันเสร็จแล้วเนี่ยมาถามว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ต้องให้คำแนะนำไป
มันก็เลย ก็ให้คำแนะนำไปค่ะแต่สนุกมากค่ะ
ค่ะ
สนุกมากเลยค่ะ เต้คะ ไม่กลับไปเป็น mentor แล้วนะคะ ขอเป็น master เหมือนเดิมนะคะ
ชอบการตกลงกันบนเวทีค่ะขอเสียงปรบมือให้กับ
รับ รับ
mentor และ master ค่ะ
ครับ